ในไทยกำลังมีข้อถกเถียงเรื่องการถือครองที่ดินโดยต่างชาตินะคะ แล้วในอาเซียนมีกฎหมายในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อยู่ในความสนใจของใครหลาย ๆ คน ก็คือเรื่องการถือครองที่ดินโดยต่างชาตินั่นเอง แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าประเทศอื่นในอาเซียนมีประเทศไหนบ้างที่มีกฎหมายมีระเบียบเรื่องนี้อยู่นะคะ ไปคุยกับอาจารย์อัดกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวริปครับท่านผู้ชม Asean Connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ เรื่องกำลังร้อนๆนะคะอาจารย์เรื่องถือครองที่ดินโดยต่างชาติเนี่ยค่ะประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่กำลังพูดเรื่องนี้ หรือว่ามีกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอาจารย์
เรามาอัปเดตประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนกันนะครับว่ามีความแตกต่างกับประเทศไทยยังไงซึ่งประเทศไทยเป็นประเด็นฮอตฮิตร้อนแรงมากนะครับผมคุณทิวริปครับท่านผู้ชมครับผมสามารถแบ่งเรื่องของการถือครองที่ดินในอาเซียนการเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของคอนโด
ค่ะ
ได้สัก2กลุ่มประเทศ นะฮะในอาเซียนนะครับกลุ่มประเทศที่ค่อนข้างจะเปิดเรื่องนี้มากเลยก็จะมีมาเลเซียและก็สิงคโปร์
ค่ะ
กลุ่มประเทศที่ค่อนข้างเปิดปานกลางจนเหมือนจะปิดด้วยซ้ำไป ก็จะมีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับเวียดนามและก็สปป.ลาวกลุ่มที่บอกว่าเปิดเยอะเลยนะฮะเจ้าต่างชาติแต่ต่างชาติในความหมายของ มาเลเซียก็คือบริษัทต่างชาติก็ได้นะ
ค่ะ
คนต่างชาติเดียวๆก็ได้นะที่จะเป็นเจ้าของที่ดิน เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของคอนโดในมาเลเซียได้ นะฮะแต่ว่าก็เป็นไปตามข้อกำหนดของรัฐบาลมาเลเซียนะครับว่าจะไปในพื้นที่ใดนะเอาการถือครองที่ดินก่อนการถือครองที่ดินต่างชาติสามารถถือครองได้นะครับแต่จะต้องซื้อด้วยมูลค่าที่มากกว่า1ล้านริงกิตขึ้นไป
ค่ะ อืม
กัวลาลัมเปอร์นี่อยู่ในรัฐสลังงอนะฮะรอบรัฐสลังงอรอบตัวกัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ยนะครับราคาที่ดินเกิน2ล้านริงกิต
อืม
นะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งต้องเกินราคา1ล้านริงกิตอันที่สองจะต้องไม่เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์หรือที่ตั้งเชิงประวัติศาสตร์
อืม
ในมาเลเซีย อันที่สามครับไม่สามารถซื้อที่ดินที่เป็นการเกษตรได้อันที่สี่ก็คือว่าไม่สามารถซื้อที่ดินของภูมิบุตราก็คือคนส่วนใหญ่ของมาเลเซียได้
อื
นะภูมิบุตราอยู่ในมาเลเซียก็
ม
70-80%
ค่ะ
นะเขากำหนดเพราะนั้นสามารถพื้นที่ที่ไปซื้อได้ก็จะอยู่ภายใต้การกำหนดของรัฐบาลมาเลเซีย นะเช่นอยากจะให้รัฐบาลอยากจะส่งเสริมพัฒนาในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่
อืม
เพื่อจะพัฒนาเศรษฐกิจสร้างความเจริญรัฐบาลก็ไปกำหนดว่าคุณสามารถซื้อตรงนี้ได้ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นกุศโลบายเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะช่วยทำให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาช่วยทำให้ประเทศมาเลเซียนั้นเจริญขึ้นนะฮะสิงคโปร์ก็สามารถซื้อขายที่ดินซื้อที่ดินได้นะต่างชาติเป็นเจ้าของที่ดินในสิงคโปร์ได้นะแต่กำหนดว่าเฉพาะในเซนโตซาเท่านั้น
ค่ะ
ในเซนโตซาเท่านั้นเป็นเจ้าของคอนโดบ้านได้แต่ด้วยระยะเวลากำหนดระยะเวลาเข้าไปว่า90ปีอันที่สองกลุ่มที่ค่อนข้างเปิดปานกลางและที่ผมบอกว่าปิดด้วยเกือบจะปิดด้วยซ้ำไปก็คืออินโดฟิลิปปินส์เวียดนามและลาวซื้อเป็นเจ้าของที่ดินต่างชาติเป็นเจ้าของที่ดินใน4ประเทศนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
ไม่ได้เลยในเวียดนามต้องไปเช่าเท่านั้น ในลาวต้องไปเช่าเท่านั้นแต่ในกรณีอินโดนีเซียและ ฟิลิปปินส์นั้นไม่ขายเลยเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อและก็เช่า
เช่าก็ไม่ได้เหรอคะ
ใช่แต่เป็นเจ้าของที่ดินในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เป็นเจ้าของบ้านและคอนโดได้แต่ว่าต้องเป็นกรอบระยะเวลาเช่าเหมือนกัน
อืม อืม
30 ปีต่อได้20 ปี30 ปีต่อได้20 ปี30 บวกว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
แต่ในกรณีของลาวนี่นะครับเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้เลยแต่เช่าเป็น3ลักษณะในลาวนะฮะ นะเช่าจากเอกชนได้30 ปีเช่าจากรัฐบาลได้50 ปีเช่าซื้อสิทธิ์ของการใช้ที่ดินอีก50 ปีจากรัฐบาล เพราะนั้นคนจะเป็นเจ้าของที่น่าจะได้ประโยชน์นะแต่ว่าทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองค่อนข้างจะรัดกุมมากกลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกว่าเฉพาะพื้นที่ที่รัฐบาลกำหนด
อืม
ทำไมกลุ่มที่หนึ่งมาเลเซียและสิงคโปร์กล้าทำอย่างนั้นก็เพราะว่าไม่มีใครต่อต้านผมคิดว่าหนึ่งครับระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของสองประเทศนี้นะครับไปไกลแล้ว
ค่ะ
สองครับสำคัญมากก็คือความเหลื่อมล้ำในที่ดินของสองประเทศนี้ผมว่าอาจจะมีน้อยมาก
ค่ะ
ทำไมบ้านเราจึงมีการคัดค้านเพราะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของที่ดินค่อนข้างจะมาก
อืม
บ้านเราคนไม่มีที่ดินทำกินอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
คนมีที่ดินทำกินแต่เป็นที่ดินทำกินเกิดจากการเช่าก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำสำหรับประเทศไทย
อืม
ในเรื่องของการที่ให้ต่างชาติเข้ามาเป็นเจ้าของที่ดิน ประเด็นต่อไปก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่หนึ่งที่เปิดกลุ่มที่สองค่อนข้างจะเปิดนะฮะ ไม่ให้ถือครองที่ดินทางด้านการเกษตร 100% เลย
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นเงื่อนไขที่ดีนะคะอาจารย์
ที่ดีมากนะครับเราเห็นเวียดนามนี่โอ้
ค่ะ
FDI เข้ามาเยอะแยะนะครับแต่เขาไม่ให้ซื้อขายที่ดินทางการเกษตรนะเขากันพื้นที่ไว้สำหรับคนที่ทำการเกษตรเขากันพื้นที่ไว้สำหรับภาคเกษตร มาเลเซียนะครับก็เป็นทั้งเกษตรและอุตสาหกรรม นะยังไงก็มาเลเซียก็ปกป้องที่ดินทำการเกษตรเอาไว้นะฮะแสดงว่าเขาก็รัดกุมในแง่กฎหมายกฎระเบียบกติกาลาวกำลังพัฒนาเศรษฐกิจไปข้างหน้านะฮะให้เช่าอย่างเดียวเลยนะครับในการทำธุรกิจของในลาวและก็ไม่มีทางที่จะขายเรื่องที่ดินทางการเกษตรให้กับต่างชาตินะครับผม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเรื่องร้อนๆนะคะเรื่องการถือครองที่ดินโดยต่างชาติของประเทศต่างๆในอาเซียนนะคะก็มีความยากมีความง่ายแตกต่างกันไปค่ะสำคัญคือเรื่องกฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยจะมีการครอบคลุมรัดกุมขนาดไหนนะคะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ